คือตอนเนี้ยที่ถนนทรงวาดอะมีการจัดงาน BIRKENSTOCK ครบรอบ 250 ปี ได้ยินไม่ผิด 250 ปีจริงๆ งงมาก คือก็รู้นะว่ามันเป็นรองเท้าชื่อดัง แต่ใครจะไปคิดว่ามันอายุตั้ง 250 ปีแล้วอะคือพอได้ไปดูอะถึงได้รู้ว่าแต่ละส่วนอะเขาออกแบบมาเพื่อให้มันเข้ากับรูปเท้าทั้งหมดเลย มันฟังก์ชันมากๆ คืออย่างพื้นอย่างเงี้ยมันก็จะมีส่วนที่ bump ขึ้นมาเพื่อให้เข้ากับรูปเท้าใช่ไหม ขอบรอบๆรองเท้าอะลักษณะเหมือนเป็น curve ทำให้ตอนที่ใส่ลงไปอะมันจะรู้สึกแบบถูกโอบอุ้มเท้ามากๆอะไม่แปลกใจเลยว่านี่มันเป็นรองเท้าจากเยอรมัน มันมีความแบบฟังก์ชันแบบทุกอณูจริงๆอะและเขายังมีห้องจำลองที่เป็นธรรมชาติสี่แบบ ให้เราได้ใช้เท้าเปล่าอะสัมผัสมันเข้าไปจริงๆ คือเส้นนั้นอะคาเฟ่เยอะมาก เราเริ่มเดินจากที่ Play Art House พอเรากด add Line at Birkenstock อะเขาจะให้โค้ดมาถ่ายรูปเล่นที่photo booth ก่อน
แล้วก็ได้ voucher 300 บาท เอาไว้ซื้อรองเท้าได้
แถมยังจะได้สุ่มร้านคาเฟ่ แล้วเราก็ไป cafe hopping ได้เลย อย่างเราได้ Mandarin Tea House เขาให้ชาตัวที่เป็น signature ของร้าน หอมมากๆ แล้วก็สั่งขนมมากินคู่กัน ส่วนเพื่อนเราได้อีกร้านหนึ่ง ตอนนี้คือตามตรอกซอกซอยเขาอะจะมีการตกแต่งเป็นธีม Birkenstock หมดเลย ใครที่ถ่ายรูปและแท็กแบรนด์ไปอะมีสิทธิ์ลุ้นรับรองเท้าด้วยนะ งานจัดถึงแค่วันที่ 27 ตุลาคมนะ อย่าพลาด